สวัสดีนะคะ พบกับช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า วันนี้แม่ควานมาฟันหญ้านะคะ ที่เขาแบ่งให้ 1 ไร่นะคะ ก็ทางโค้งนะคะ จากเส้นทางที่เราเคยเดิน เคยขี่รถมานะคะ ตอนนี้ก็โค้งขึ้นนะคะ เพราะเส้นทางที่เราเคยขี่มาน้ำท่วมเส้นทางนะคะ นี่แม่ควานก็มาประมาณ 3 กิโลนะคะ นี่แม่ควานก็ลงมอเตอร์ไซค์นะคะ คุณแม่คะ ก็เพื่อจะลงถ่ายคลิปให้คุณแม่ดูนะคะ นี่ก็ผ่านมาก็ครึ่งทางนะคะ ก็กว่าครึ่งทางค่ะ เดี๋ยวไปแป๊บหนึ่งก็จะถึงสวนหญ้านะคะ นี่แม่ควานก็มาลัดถ่ายนะคะ นี่นะคะ เพราะว่าฝนตกชุกนะคะ เส้นทางของเรานะคะ ก็ไกลมากนะคะ
น้ำท่วม
น้ำท่วมต้องใช้ทางโค้งค่ะ นี่นี่นี่ ส่งรถแป๊บหนึ่ง <laughs> เอา นี่นะคะ ไปเลยลูกว่า กว่าจะถึงสวนก็ไกลพอสมควรนะคะ นี่นะคะ เราก็มีรถเข็นเล็กๆ นะคะ ก็จะบรรจุไปเยอะก็ไม่ได้นะคะ ถ้าเป็นปิกอัพก็คงจะได้นะคะ แต่ก่อนไม่มีปิกอัพนะคะ ต้องอาศัยรถเข็นนะคะ ถ้าน้ำไม่ท่วมทางก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ แต่นี่น้ำท่วมทาง ท่วมทางนะคะ ต้องโค้งขึ้นไปทางบ้านตะโกนะคะ เข้าบ้านจินดาอีกนะคะ ค่อยถึงบ้านตัวเองนะคะ ทางโค้งมากเลยนะคะ รถใส่หนึ่งวันหนึ่ง บางทีก็เกือบจะไม่พอนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกพลังทุกกำลังใจที่ให้ความรักความเมตตา กับคุณยายนวลจันทร์นะคะ นี่นะคะ ทางของเรานะคะ ทางนี้ก็พอไปได้นะคะแม่แม่จ๋า ก็จะเป็นดินทรายนะคะ ถ้าดินเหนียวก็คงจะลำบากมากนะคะ แต่ดินทรายก็คงไปง่ายอยู่นะคะ นี่นะคะ ป่านี่ก็คงจะพอมีเห็ดนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ถ้าหาจริงๆ ก็คงจะได้นะคะ มีเห็ดทุกชนิดอย่างเลยนะคะ ทั้งเห็ดโคน เห็ดปลวกนะคะ อ๋อ กว่าจะถึงสวนหญ้าเราก็คงใช้เวลานานพอสมควรนะคะ โอ้โห สอบวางวัดดู ยายก็รอทานนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ป่านนี้ก็คงจะชะเง้อชะแงรอแล้วนะคะ เพราะว่าจะมาแต่เช้าก็ไม่ได้ค่ะ คุณแม่จ๋า ฝนตกรินนะคะ แม่ควานก็ให้อ้อยคุณยายสำรองไว้นะคะ กับต้นสับปะรดนะคะ สับปะรดก็จะหมดแล้วนะคะ นี่ ตาเกียนี่หว่า โอ้ เป็นเนินนะคะ ตรงนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า จะเป็นเนินนะคะ เนินนี้จะเป็นเนินสูงพอสมควรนะคะ เออ เอา ค่อยๆ ค่อยๆ ลูกควาน ค่อยๆ <laughs> ดินเซาะนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า นี่นะคะ ถึงแล้วนะคะ ป่าหญ้านะคะ ยังไม่ถึงที่ของแม่พรนะคะ จีหอเด้อแตนตะมู วันนั้นก็แขนหักนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ เดี๋ยวถึงสวนหญ้าก่อนนะคะ จะให้ดูนะคะ ว่าตรงไหนที่เราออกนะคะ ออกมาตลอดนะคะ รถเข็นคันนี้นะคะ ก็จะมีอยู่สองคันนะคะ อีกคันหนึ่งยายนวลก็เผลอนะคะ คุณยายเอาไปบีบนะคะ จนเสียหายนะคะ แม่ควานก็ขายเป็นของเก่าไปแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะเอามาซ่อมก็คงไม่ได้นะคะ งวดก่อนซ่อมได้นะคะ แต่งวดนี้แบนนะคะ แบนแต๊ๆ เลยนะคะ ซ่อมไม่ได้เลยนะคะ นี่ใกล้แล้วนะคะ ใกล้จะถึงของเราแล้วนะคะ นี่นะคะ บางเจ้าก็ฟันหนึ่งรอบสองรอบแล้วนะคะ นี่นะคะ โอ้ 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 นี่นะคะ น้ำเซาะ เออ ค่อยๆ ค่อยๆ ถูกลง นี่นะคะ โอ้ ดินเสียหายหมดเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า เป็นทางก็ฝนตกแรงนะคะ แต่นักล่วง บิแซงหูยองบนนี่ ฝนตกแรงนะคะ แล้วก็เลยดินเซาะหมดนะคะ เป็นหลุมเป็นบ่อนะคะ แม่ขา บางทีภาพไม่ชัดสวยอะไรก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ
นี่
นี่นะ แม่บอ
เอ๊ะ
นี่นะคะ นี่นะคะ โอ้โห ค่อยๆ ปกวาด ตกหลุม ตกหลุมค่ะ ค่อยๆ ค่อยๆ โอ้ย คุณพ่อคุณแม่จ๋า ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว โทษทีนะคะ ถ้าถือจอไม่ได้เอาไม้กันสั่นมาด้วยนะคะ แม่ควานเอามือถือเอานะคะ นี่นะคะ ถึงแล้วนะคะ ทางโค้งเข้าไปนี่ก็ถึงที่ของเราแล้วนะคะ มุดวะ นี่นะคะ เออ ทุลักทุเลพอสมควรค่ะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า นี่นะคะ ที่ของเราถึงแล้วนะคะ ค่อยๆ ว่ะ จอด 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 โอ้โห จอดโน่น ทางน้ำเซาะหมดเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า จอดนี่นะคะ ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวโทษทีนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า แม่ควานลงรถก็ลำบากนะคะ เออ โทษทีนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า นี่นะคะ รถเข็นของเรานะคะ จะให้ดูนะคะ นี่นะคะ ออกแล้วออกอีกนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า นี่นะคะ นี่นะคะ ออกแล้วออกอีกนะคะ และอีกคันหนึ่งก็ยายนวลเอาไปบีบอีกนะคะ ก็ไม่มีตัวสำรองเลยนะคะ แม่ควานต้องใช้คันนี้ ตลบไปตลบมาหลายรอบนี้นะคะ ที่ของเรานะคะ ตรงที่ฟันก่อนๆ ก็ขึ้นสวยแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เริ่มฟันนะคะ ก็ยังไม่หมดนะคะ นี่นะคะ คุณยายของเราก็ได้ตรงนี้แหละค่ะ ประคับประคองไปนะคะ แม่ๆ ค่ะ แต่อยู่ไกลมากๆ เลยนะคะ นี่นะคะ กราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่ให้ความรักความเมตตาคุณยายนวลมาโดยตลอดนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คะแนนหลั่งไหลเข้ากระเป๋านะคะ บารมีคชสาร พระครูประกำจงช่วยคุ้มครองปกปักรักษานะคะ นี่นะคะ คือเป็นที่เขตแดนนะคะ นี่นะคะ หญ้าของเราก็ยังเหลือเยอะพอสมควรนะคะ แต่ก็ใกล้นะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ นี่นะคะ เอ็มปาหนึ่งไหม <laughs> นี่นะคะ ลูกควาญก็มากับลูกควาญนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า มอเตอร์ไซค์นะคะ ไกลมากนะคะ วันนั้นแม่ควาญต้องใช้หักนะคะ วันนั้นแม่ควาญใช้สไบที่แม่ควาญเอามาคลุมหน้านี่แหละค่ะ ผูกแล้วก็เอาต้นไม้นะคะ ตัดกิ่งไม้มาค้ำนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า มาค้ำไว้นะคะ ฟันต่ำๆ พ่อควาญจะได้ขึ้นสวยๆ ฟันต่ำๆ ลูกควาญจะได้ขึ้นสวยๆ นะคะ นี่หมวกที่ใส่นี่ก็ได้ความเมตตาจากคุณแม่ท่านใดเนาะ วันนั้นลืมแล้ว จากช่องยาย่านะคะ คุณแม่หมวเนาะ คุณแม่หงหรือเปล่านะคะ หมวกเวียดนามนี้นะคะ ก็กราบขอบพระคุณท่านมากๆ เลยนะคะ ก็จะกันแดดกันฝนได้อย่างดีนะคะ นี่นะคะ ต้นยาวนะคะ คุณพ่อคุณแม่ขา เวลาเราลากไป ยอดก็จะกวาดพื้นนะคะ <laughs> ดินถูกติดดินนะคะ ถ้าเป็นปิกอัพก็คงจะไปได้นะคะ
ต้นไม่ค่อยสูงนะครับ คุณพ่อคุณแม่ เพราะว่าอันนี้มันคือมันต่ำแล้วครับเนี่ย ถ้าอย่างคราวก่อนจะสูงกว่านี้นะครับ
จ้า ตรงนี้ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะคะ แต่ใส่ขนาดนี้แหละพอดีนะคะ ถ้าสูงมากไปเพราะเราเข็นรถนะคะ ก็ต้องลากดินไปด้วยนะคะ นี่นะคะ รถจะต่ำนะคะ รถใส่คันเล็กๆ จะต่ำนะคะ ตรงนี้ก็จะลากดินนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า จะลากดินที่หางนี่ก็จะลากดินนะคะ ก็สู้ๆ กันไปนะคะ ก็ดีใจมีคุณพ่อคุณแม่ FC ท่านเมตตานะคะ ได้คะแนนมาทุกอย่างนะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ เพราะว่าแค่เฉพาะหญ้าก็คงจะไม่ไหวนะคะ ก็ต้องซื้อสับปะรดสำรองด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ซื้อสับปะรดสำรองด้วยนะคะ ทุกอย่างนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาอย่างน้อยๆ ก็ค่าน้ำมันรถนะคะ แม่คะ ต้องไปเติมไว้แล้วนะคะ เพราะไกลนะคะ เราก็ไปกลับไปกลับนะคะ ต้องดูแลคุณยายตลอดนะคะ ต้องดูแลแบบไหน ต้องดูแลให้น้ำให้หญ้านะคะ โยนตลอดนะคะ น้ำเราก็พกพามาด้วยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ก็สวยนะคะ คุณแม่ขา ก็สวยตรงที่ฟันก่อนนะคะ ก็ขึ้นสวยนะคะ ก็รอรอบหลังนะคะ กว่าตรงนี้จะหมดเราก็ได้ช่วงตรงนี้ต่อยอดอีกนะคะ ต่ออีกนะคะ นี่นะคะ แต่สำคัญคุณยายนะคะ คุณยายจะกินแต่ยอดค่ะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ลำต้นจะไม่กินนะคะ ถ้าเป็นช้างวัยรุ่นนี้ไม่เหลือนะคะ ไม่เปลืองนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า แต่นี้คุณยายจะเปลืองมากๆ เลยนะคะ นี่นะคะ ที่ฟันก่อนๆ ก็สูงอีกแล้วนะคะ สูงขึ้นแล้วนะคะ <coughs> แม่ควานจะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ กราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกทุกท่านนะคะ ที่ให้ความเมตตายายนวลนะคะ กราบขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งเลยนะคะ แม่ควานขอจบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเล็กๆ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ